สวัสดีค่ะ วันนี้พามาสร้างยอดมันหวานค่ะ โดยการนำหัวมันหวานไปแช่น้ำนะคะ เพื่อให้ออกรากออกยอดค่ะนะก็จะใส่หัวมันหวานส่วนท้ายนะคะ ส่วนท้ายลงไป จุ่มในน้ำค่ะ สูงประมาณ 2 ข้อนิ้วมือค่ะ แล้วก็คอยเติมน้ำให้อยู่ระดับนั้นนะคะ ไม่ให้ท่วมมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่าหัวมันหวานจะเน่าก่อนค่ะ นะคะ เมื่อเห็นรากโผล่พ้นยาวแบบนี้นะคะ ก็คอยมาเติมน้ำให้ท่วมรากค่ะ หรือเปลี่ยนภาชนะนะคะ ส่วนไหนที่จะจุ่มลงน้ำนะคะ ให้สังเกตนะคะ มันจะมีส่วน ร่องรอยของการ เด็ดขั้วค่ะ เหมือนมีร่องรอยของการเด็ด รากออกจากต้นแม่นะคะ แม่บ้านจะเอาส่วนนั้นแหละลงไปจุ่มในน้ำนะคะ คอยเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนภาชนะด้วยเมื่อเห็นรากยาวนะคะ คอยเปลี่ยนน้ำล้างภาชนะที่เราใช้ชำนะคะ ค่ะ ใช้เวลาในการออกยอดนะคะ ประมาณ 7-10 วันค่ะ จะเริ่มค่อยๆโผล่รากโผล่ยอดขึ้นมาทีละนิดละนิดนะคะ ก็คอยเติมน้ำนะคะ ให้ท่วมส่วนที่ออกรากนะคะ เพื่อหัวมันจะได้ไม่เฉาแล้วก็ผลิตยอดที่สมบูรณ์ค่ะนะคะ นี่ค่ะ พอรากเริ่มออกเยอะนะคะ ก็เลยต้อง ย้ายลงในแจกันที่สูงขึ้นค่ะนะคะก่อนหน้านี้ใส่ในแก้วน้ำ นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ดูราก นี่ค่ะ รากก็ยาวเลยค่ะ รากเริ่ม แรกๆรากจะออกเป็นสีขาวนะคะ นานๆไปมันเริ่มเป็นสีนี้ค่ะ เนาะทีนี้ก็มาดูยอดนี่ค่ะ ยอด แม่บ้านจะเอานี่ค่ะแจกันต้องสูงขึ้นนะคะ เมื่อ รากออกเยอะก็ต้องสูงใช้แจกันหรือภาชนะชามที่สูงขึ้นค่ะ เปลี่ยนย้าย เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบเพื่อไม่ให้หัวมันไหลลง แจกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็มา เด็ดเอายอดนะคะที่ยาวๆเด็ดเอายอดที่ยาวกับเพื่อนค่ะ ไปชำในดินต่อไปปลูกลงดินค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่มันจะหลุดออกมาแล้ว ดึงออกมาเลยค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ ตัวนี้ทางด้านนี้ ค่ะ ดึงออกมานี่ เดี๋ยวจะ เอายอดนี้ด้วย3ยอด นี่ค่ะ เนาะแล้วเดี๋ยวที่เหลือจะนำไป ชำต่อในน้ำแล้วก็รอให้มันยาวค่อยย้ายปลูกค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านเตรียมดินใส่กระถางไว้แล้วค่ะกระถางสูงประมาณ เกือบคืบค่ะก็4นิ้วเนาะ 4-5 นิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำยอดของ มันนี่ค่ะไม่เด็ดใบนะคะนี่ค่ะ ปลูกลงดินแบบนี้ก่อนนะคะให้มันออกรากแข็งแรงแล้วค่อยไปปลูกลงใน กระถางหรือดินนี่ค่ะ พันแบบนี้ นี่ค่ะพันแบบนี้ แล้วก็วางลง มือหนึ่งจับ ไว้แล้วก็มือหนึ่งเอาดินมาเติม นี่ค่ะ นี่ ก็ทำแบบเดียวกัน นี่ค่ะ ม้วนแบบนี้เอามือหนึ่งจับไว้ค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็ให้ยอดมันอยู่ เหนือขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแล้วก็ดินกลบค่ะรอบๆ2ยอด เสร็จแล้วก็อีกกระถางหนึ่งอันนี้มี2กิ่งเนาะไม่เป็นไรก็พันเหมือนกัน ค่ะ ใส่ลงไปเลยให้ใบมัน ชูขึ้นมาหน่อย เอามือเคลียร์ดินออกจากใบค่ะ ไม่ให้ใบมันเน่า นี่ค่ะ ยอดที่1ยอดที่2ให้ยอดมันโผล่ออกมาจากดินค่ะ นะแล้วก็ กิ่งของมันก็ให้อยู่ ลึกลงไปในดินค่ะอยู่พ้นลึกลงไปข้างในดินได้แล้วนี่ค่ะแล้วก็รดน้ำค่ะ นี่คอยรดน้ำ เช้าเย็นหรืออย่างน้อยวันละครั้งเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ไว้ในที่ร่มจนกว่าจะเห็น มันฝรั่งมันตั้งตัวไม่ใช่มันฝรั่งยอดมันมันตั้งตัวค่ะนะ3วันแรก4วันแรกนะคะใบมันอาจจะตกมันอาจจะเหี่ยว ลักษณะเหมือนมันจะตายไม่ต้องตกใจค่ะ ก็ไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมแล้วก็ รดน้ำเช้าเย็น นี่ค่ะรดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็น นี่เสร็จแล้วค่ะเก็บไว้ในที่ร่ม ค่ะ วันแรกถึง4วันแรกค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ โอ้อันนี้แห้งเลยอ่ะ นี่ค่ะ มันจะเหี่ยวเฉาแบบนี้ไม่ต้องตกใจเนาะ เดี๋ยวมันก็ จะดีขึ้นค่ะ วางช่วงนี้วางไว้ในที่ร่มรำไร หรือที่ร่มเลย แล้วก็รดน้ำ นี่ค่ะ แม่บ้านวางไว้ใน ใต้ใบ มอนสเตเรล่า อัปเดต มันฝรั่งมัน ค่ะเดี๋ยวมาต่อ ให้ดูอีกนิดนึง นี่ค่ะหลังจากที่เราย้ายปลูกลงไปใน กระถางแล้วนะคะย้ายบางกิ่งที่มันงอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะที่เราแยกออกแล้ว นะ นี่ค่ะเจริญเติบโตได้ดีมากสวยงาม ชำน้ำหัวมันสีม่วงที่ซื้อมานะ <laughs> เขียนไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวลืมมันมีหลาย โปรเจกต์ <laughs> นี่ค่ะ นะทีนี้มาดูค่ะ แม่บ้านก็ไม่ได้ทิ้งหัวนี่นะยังเก็บไว้อยู่ค่ะ ยังเก็บไม่อยู่มันก็ออกมาให้เราเห็นอีกนี่ เนาะเดี๋ยวจะต้อง นำลงกระถางค่ะ จะต้องนำลงกระถาง นำลงเรื่อยๆค่ะ ทีนี้การดูแลนะคะ แม่บ้านจะเก็บไว้ในร่มรำไรเนาะต้นที่ ย้ายลงดินค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็อยู่ในบ้านค่ะอยู่ริมหน้าต่าง เนี่ยคอยมาเติมน้ำน้ำมันจะลดไวมากเนื่องจากมันมีรากเยอะก็คอยมาเติมน้ำเปลี่ยนน้ำค่ะ ล้างขวดแก้วนี่ค่ะล้างด้วยกลัวมันเป็นเชื้อรานะล้างแล้วก็เติมน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่ นะคะนี่ค่ะ ออกยอดมาให้อีกแล้วได้กี่ต้นล่ะ1 2 3 4นับนี้ด้วย5 6 7 7ต้นหัวเดียวได้7ยอด ยอดยาวๆแบบนี้ก็สามารถ แบ่งชำในดินได้อีก2ต้นนะถ้ายอดยาวๆ นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะย้ายเนาะเดี๋ยวจะชำอีก เอานี่ลงดินก็จะเด็ดออกเลย เด็ดออกหัวนี้ก็ยังอยู่ หัวนี้ก็จะเลี้ยงต่อไปเปลี่ยนน้ำล้าง เรียกว่าใจกันแล้วกัน ล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้ตลอดนี่เห็นไหมมันออกมาอีกแล้วค่ะ ล้างเปลี่ยนน้ำแล้วก็คอยเติมน้ำให้พ้นรากพ้นหัวนะไม่งั้นเดี๋ยวรากมันจะเป็นสีน้ำตาลมันก็ ทำให้หัวนี้แห้งมันก็ไม่ผลิตยอด เนี่ยเดี๋ยวจะ เอาปลูกลงดินเอาลงดินเหมือนที่เราทำกัน ถ้ายอดยาวแบบนี้แม่บ้านจะตัด สักประมาณ1-2 คืบเนาะ ตัด ให้ได้สองกระถาง อันนี้ได้อยู่หนึ่ง ยอดนี้ได้หนึ่ง หรือจะทำให้ได้สองก็ได้นะ นี่ค่ะได้หนึ่ง วนดู กิ่งนี้มันมียอดออกมา ตัดเลย นี่ได้สอง กิ่งนี้วนดูก่อน ได้รอบหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ ได้สองเหมือนกัน นี่ค่ะและนี่ก็คือที่เราเด็ดออกมาเมื่อกี้จาก หัวมันรอบสองเมื่อกี้นะคะวนแบบนี้ค่ะ วนเอาใบมันขึ้นมานะเอาใบมันแทงมาถ้าใบลงข้างล่างมันอาจจะเน่า ลงบ้าง ลงติดดินบ้างไม่เป็นไรค่ะ วนแบบนี้นี่เห็นไหมแม่บ้านวนแบบนี้เอาดินเติม เสร็จแล้วเอาดินเติม นี่ค่ะเอามือดึงใบขึ้นมาเขี่ยใบขึ้นมาเอาดินให้กลบ ก้านเลยนะคะเถาเอาดินให้กลบเถาเลยค่ะ เอาดินเติมให้กลบเถาเลยค่ะดินเติมไปนี่ค่ะ นี่ได้แล้วรดน้ำค่ะ แบบนี้นี่เติม ดินจะผสมปุ๋ย ดิน3ปุ๋ย1ก็ได้จะดินอย่างเดียวก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยมาเติมปุ๋ยนะอยู่ที่เราค่ะ รอให้ออกรากค่อยมาเติมปุ๋ยก็ได้หรือจะผสมไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ผสมปุ๋ย1ส่วนดิน3ส่วน นี่ค่ะทำให้ดู2รอบนะหัวหนึ่งก็รอเก็บได้หลายรอบเดี๋ยวจะออกมาใหม่อีก เดี๋ยวจะออกมาใหม่อีกเห็นไหมนี่ยอดเล็กๆนี่ค่ะ นะคะนี่ค่ะได้กี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วอ่ะ นี่ค่ะไม่ปลูกให้ดูนะคะเพราะว่าไม่มีที่ค่ะทำให้ดูเฉยๆสนุกสนุกเนาะสมมติว่าใครไปหาหัวมันได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็เอามาแช่น้ำ แช่น้ำรอให้ออกยอดแล้วก็มาลงแบบนี้ มาลงปลูกลงดิน นะคะ ไม่ใช่รอให้ออกรากก็รอให้หัวมันออกรากแล้วมันก็ออกยอด เนาะแม่บ้านไม่ปลูกให้ดูนะคะไม่มีที่ค่ะทำให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถทำได้หนึ่งหัวได้หลายต้นค่ะรอเก็บยอดมา ชำนี่ยอดออกมาอีกแล้ว นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่อยากจะลองปลูกมันไว้กินเองนะคะวิธีขยายพันธุ์จากมันหนึ่งหัวได้หลายต้นเลยนะคะลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มรำไรเลยค่ะ นะ แล้วก็คอยรดน้ำค่ะ อย่าให้ดินแห้ง ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ